เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายศุภชัย โสธร ครูโรงเรียนบ้านหินช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองครับ กระผมจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบยึดนักเรียนเป็นสำคัญ โดยให้นักเรียนมีส่วนเสนอแนวคิดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีลักษณะเป็นประชาธิปไตย ร่วมกันเสนอแนวคิด ร่วมกันอภิปรายได้อย่างรอบด้าน มีเหตุผล เช่น การนำเสนองานหน้าห้องประชุม การอภิปรายกิจกรรม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กระผมใช้เทคนิคและวิธีการสอนอย่างหลากหลาย เหมาะสมกับบริบทในห้องเรียน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือกระทำและได้ใช้กระบวนการความคิด การอภิปรายผลงานหน้าชั้นเรียน การใช้เกมเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดและการแก้ปัญหากับการเรียนรู้อย่างถูกต้อง กระผมมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลในการจัดการเรียนรู้ เช่น การใช้แบบทดสอบ การสังเกตพฤติกรรม การสอบถาม การสัมภาษณ์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การตรวจงาน ใบงาน การซักถาม การให้นักเรียนอภิปรายและแสดงความคิดเห็น เพื่อที่จะได้ทราบถึงรายละเอียด พฤติกรรม สติปัญญาของนักเรียนแต่ละคน เพื่อนำไปสู่การจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมของนักเรียนแต่ละบุคคลได้เป็นอย่างดี ผลจากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายวิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียน 20 คน แบ่งเป็น 3 กลุ่ม ประกอบไปด้วย กลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง และกลุ่มปรับปรุง ซึ่งสำหรับนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มปรับปรุง ข้าพเจ้าก็มีกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อให้เป็นกระบวนการร่วมกันประสานงานกับผู้ปกครอง การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้นักเรียนสามารถทำงานเป็นกลุ่ม ให้นักเรียนกลุ่มปรับปรุงได้ฝึกทำงาน ฝึกปฏิบัติกิจกรรม ฝึกทำการบ้าน ทำใบงานร่วมกันกับนักเรียนกลุ่มเก่งและกลุ่มปานกลาง เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้น โดยการออกแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการ ใช้รูปแบบการสอนแบบ BOM Model นะครับ วิธีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการโดยใช้ BOM Model นะครับ ก็คือใช้กิจกรรมลงในแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งหมายถึงการระเบิดความคิดของนักเรียนที่ออกจากข้างในของตัวนักเรียนเองนะครับ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 brainstorming นะครับ brainstorming ก็คือการระดมสมอง การมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบกลุ่มนะครับ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ผู้เรียนมีการระดมความคิด มีการปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน เพื่อเสริมสร้างความคิด ความริเริ่มสร้างสรรค์ จนสรุปเป็นคำตอบของนักเรียนเองได้นะครับ 2. Obsolete knowledge นะครับ ก็คือกระบวนการทำให้ทันความรู้ ทันสมัย ทันข้อมูล ทันข่าวสาร สู่ความเป็นเลิศนะครับ โดยผู้เรียนมีความรอบรู้เท่าทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน มีข้อมูลใหม่ และทันสมัยอยู่ตลอดเวลา เพื่อสร้างสรรค์ความรู้ที่ก้าวทันต่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมในอนาคต 3. Moral การส่งเสริมการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ปลูกฝังส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ด้วยการเคารพการตัดสินใจด้วยเสียงข้างมากแบบประชาธิปไตย เคารพสิทธิของผู้อื่น และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ภายใต้องค์ความรู้ที่ถูกต้อง ทันสมัย ก้าวทันต่อเทคโนโลยีและนวัตกรรม 4. Best Student นักเรียนมีภูมิรู้ มีภูมิธรรม มีภูมิฐาน ทักษะชีวิตที่ดีที่สุดจากกระบวนการข้างต้นในขั้นที่ 1 ถึงขั้นที่ 3 จนสร้างและปลูกฝังนักเรียนให้เป็นนักเรียนที่มีภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา และทักษะชีวิตที่ดีที่สุด Best Student ข้าพเจ้าได้ใช้เครื่องมือการประเมินผลที่มีความเหมาะสม เมื่อสิ้นสุดกระบวนการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เครื่องมือประเมินผลอย่างเหมาะสม ทุกหน่วยการเรียนรู้ ทุกตัวชี้วัดของรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม สาระภูมิศาสตร์ สาระเศรษฐศาสตร์ สาระประวัติศาสตร์ สาระหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม การดำเนินชีวิต โดยใช้เครื่องมือประเมินผลอย่างหลากหลายและรอบด้าน เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน และเพื่อที่จะให้ข้าพเจ้า และให้นักเรียนนำมาปรับปรุงในการจัดการเรียนการสอนต่อไป การวัดการประเมินผลนะครับกระผมก็ได้แบ่งออกเป็น 4 ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงที่ 1 ก็คือช่วงของก่อนกลางภาคนะครับ วิธีการวัดการประเมินผล ผมใช้ 1 ก็คือการสอบย่อย 2. ภาระงานหรือชิ้นงานนะครับ การสืบค้นข้อมูล การนำเสนอผลงาน ใบงาน แผนผังความคิดนะครับ เครื่องมือการประเมินผลในช่วงที่1นะครับ ประกอบไปด้วยแบบทดสอบ แบบประเมินผลงาน แบบประเมินการนำเสนอผลงาน แบบสังเกตพฤติกรรมในชั้นเรียน และแบบสัมภาษณ์ ในช่วงที่2นะครับก็คือช่วงของการสอบกลางภาค วิธีการวัดการประเมินก็ใช้วิธีการทดสอบนะครับ เครื่องมือก็คือใช้แบบทดสอบครับ 3. หลังกลางภาค วิธีการวัดการประเมินผลประกอบด้วย การสอบย่อย ภาระงานหรือชิ้นงาน การสืบค้นข้อมูล การนำเสนอผลงาน ใบงาน โครงงาน แผนผังความคิด การวิเคราะห์ข่าว หรือการศึกษาแหล่งเรียนรู้สำหรับเครื่องมือในการประเมินผลของช่วงที่3นะครับ ประกอบไปด้วยแบบทดสอบ แบบประเมินผลงาน แบบประเมินการนำเสนอผลงาน แบบสังเกตพฤติกรรมในชั้นเรียน และแบบสัมภาษณ์ ในช่วงที่4นะครับก็จะเป็นช่วงของการสอบปลายภาคเรียนนะครับ เราก็จะประเมินผลด้วยการทดสอบนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือแบบทดสอบครับ การประสบความสำเร็จและการได้รับความชมเชยอย่างสม่ำเสมอจากการปฏิบัติงานดังกล่าว ส่งผลให้กับผมได้รับรางวัลระดับประเทศดังนี้ เกียรติบัตรและเข็มเกียรติคุณระดับประเทศ เป็นครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2562 โล่รางวัลและเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ เป็นครูดีในดวงใจ พุทธศักราช 2561 เกียรติบัตรครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชาติ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นบูรณาการ ด้านบริหารจัดการรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ปีการศึกษา 2561 โล่รางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัล MOE Award ผลงานระดับดีเด่น สาขาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ประเภทบุคคล ประจำปี 2560 โล่รางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัลเสมาปปสผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโล่เกียรติคุณ ครูดีไม่มีอบายมุขเนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2560 กระผมขอจบการนำเสนอการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล